เวลา 19:05 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาแบกอารีนามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 และ 2563 ในการนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้ารับเสด็จ และเข้ารับพระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประวัติศาสตร์และมรดกไทย ซึ่งสภามหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ได้รับพระราชทาน ด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยา มีความรู้ความสามารถในการทำงานด้านประวัติศาสตร์และมรดกไทย ทั้งมีส่วนช่วยกระตุ้นให้เยาวชนรุ่นใหม่ หันมาเห็นคุณค่าและสนใจวิชาประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้น ซึ่งประวัติศาสตร์บ่งบอกถึงรากเหง้าความเป็นมา และความวัฒนา สถาพร ความเป็นเอกราชของชาติตลอดมา จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน 2,457 คน ในการนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ตามที่ทราบกันดีว่าผลจากความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้นำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาอำนวยการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้วิถีการดำรงชีวิตและวิถีการทำงานเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ดังนั้นบัณฑิตจึงต้องปรับตัวให้ทันกับการเรียนรู้ทางด้านวิชาการและด้านวิชาชีพ ซึ่งปัจจุบันการแข่งขันของแรงงานค่อนข้างสูง เพราะการหลั่งไหลเข้ามาของแรงงานจากต่างชาติทำให้ผู้ประกอบการมีทางเลือกมากขึ้น ดังนั้นการมีทักษะพิเศษอื่น ๆ ที่พร้อมและแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิต และอย่าหยุดนิ่งในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ ซึ่งจะนำพาให้สังคมและประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองสืบไป